บ้านสระว่ายน้ำสวัสดีค่ะ วันนี้เมย์มารีวิวสินค้าตัวใหม่ คือเครื่องดูดฝุ่นและตะกอนในสระว่ายน้ำนะคะ แบบไร้สาย เครื่องตัวนี้สามารถเปิดเครื่องและใช้งานได้ทันทีเลย เพียงแค่ลูกค้านะคะ จุ่มลงไปในสระว่ายน้ำเครื่องก็จะดูดทำความสะอาดทำงานโดยอัตโนมัติเลย ไม่ต้องผ่านระบบกรองของสระว่ายน้ำด้ามตัวนี้นะคะสามารถยืดได้ถึง 130 เซนติเมตร ส่วนตัวหัวดูดสามารถเปลี่ยนได้ถึง 2 หัวนะคะ หัวเล็กสามารถนำไปดูดซอกเล็กๆของสระว่ายน้ำได้เลยค่ะหลังจากใช้งานแล้ว แนะนำให้ลูกค้าทำความสะอาดเครื่องตัวนี้ทันทีนะคะ วิธีการล้างทำความสะอาดนะคะ ถอดตัวเครื่องกรองและนำเศษตะกอนและเศษฝุ่นไปทิ้งได้เลยนะคะ สามารถใช้สายยางฉีดล้างทำความสะอาดได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ สามารถนำเครื่องตัวนี้นะคะ ชาร์จกับไฟบ้านได้ปกติเลยค่ะ